สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง มาพ้อกันกับช่องป้าวรรณทีมหลังบ้านเลยค่ะ ตอนนี้ทีมรถตู้กำลังจะเดินทางแล้วค่ะ สู่กาฬสินธุ์ค่ะ <coughs> หลังจากกินข้าวเก็บของแล้วเรียบร้อย ก็จะเดินทางแล้วค่ะ ไปสายการบินไทยค่ะ
แต่อีโตนแท้ แต่อีโตนหมาที่ตายหรือแต่อีโตนคนที่เป็นผู้ถูก
โตใหญ่เนาะ
เนาะ
สีน้ำตาล
ตัวเท่าบ่ ตัวไม่ตัวน้อยที่มันใหญ่บ่
สองโตนี่มันใหญ่มากมีนะ
คืนนี้มินิคอนเสิร์ต
รถซน
มาแล้วสิถือ
รถซนไม่ใช่คนซนใช่ไหม
แต่ว่ารถไหนจะที่พังเติบตัว
โอ้ย หัวหมานี่รุนแรงเด้
ขนาดรถเนี้ยพังอ่ะ
เดินทางปลอดภัยทุกคน บัวเบอร์เอาขึ้นเบิดแล้วแม่นบ่ บ่าย 3 ไปวัดหลวงปู่ศิลา คืนนี้มินิคอนเสิร์ตค่ะ เงียบอีก 2-3 วัน กาฬสินธุ์กะ 3 ชั่วโมงกว่า เข้ายโส เข้าราศี ทะลุยโส บ่ได้เข้าร้อยเอ็ดดอกเนาะ ป้าวรรณก็จำไม่ได้ เคยไปอยู่ หรือว่าเพิ่นสิไปอีกคนละเส้น สตาร์ทรถไม่ให้มันร้อน ข้างนอกร้อนแฮง ลมแฮงค่ะ แต่ว่าก็ร้อน นั่งกอซอกอแซกันถือกล้อง อยู่คนละทิศละแดน คนละหม่อง ฟ้าขี้เมฆปุยปุยหลายค่ะ วันนี้เมฆเป็นปุยปุย สีขาว เมฆเริ่มมาเกาะกลุ่มกันหลายขึ้น สามารถเฮ็ดให้เป็นฝนได้ค่ะ ออกรถเดินทางแล้วค่ะ ทีมรถตู้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง
ความสามารถ
<laughs>
ถ่ายแบบนี้ ว่าเขาได้
ดีอยู่ เป็นตัวเขา แต่ว่ามา นู่น มาขี้เมฆ ขี้เมฆงามแฮง บรรยากาศขี้เมฆ
โอเค ไปได้นะ
ไปแล้ว เดินทางปลอดภัยจ้า
โตว่าไปอีกแล้วโตว่า
ขอบคุณ FC แฟนคลับ
ไม่อยากเห็น
FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC ต่างแดน FC พลังเงียบเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากดติดตาม ช่องป้าวรรณทีมหลังบ้านมาให้กำลังใจเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์กดแชร์ป้าวรรณนี่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณ
แบตเบิดอะ
FC พลังเงียบ FC ต่างแดน บ้านฮักต่างแดน พ่อฮักแม่ฮักอีหล่าน้อยสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้ขอให้ร่ำๆ รวยๆ อยู่ดีมีแฮง สำบายดี สวัสดีค่ะ